เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับอสูรสวาท แต่บุคคลที่มาถึงห้องแพรวพันธุ์ก่อนใคร โดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ เขาผู้นั้น ก็คือ คุณเล็กนั่นเองครับชมบทบาทจากพระเอกศรรามครับพี่น้อง
แพรว
แพรวพันธุ์กำลังหลับ คุณเล็กเลยฉวยโอกาส
แพรวพี่เอง
คุณเล็ก คุณเล็กเข้ามาในห้องของแพรวทำไมเหรอคะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พี่คิดถึงแพรว พี่นอนไม่หลับเลยนะ แพรวรู้หรือเปล่า ตลอดเวลาที่พี่ไปเรียนเนี่ย พี่คิดถึงแต่แพรว จนไม่มีสมาธิเลย พี่รอวันนี้ วันที่พี่จะได้เรียนจบ และพี่จะได้กลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะได้มาเจอแพรว หลายปีแล้วนะ แพรวพันธุ์ โตเป็นสาว สวยขึ้นเยอะเลย
คุณเล็กอย่าพูดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณเล็กจะมาชอบแพรว แพรวว่ามันไม่เหมาะหรอกนะคะ คุณเล็ก แพรวเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ขอลากันสักนิดนะครับขอบคุณนะครับ สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่พรพี่เปิ้ลนะครับ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่สุรัตน์
สำหรับพี่น้องชาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับคืนวันพรุ่งนี้พบกันแน่นอนนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลนะคะ
คืนนี้ก็ชมไลฟ์สดไปก่อนนะหนูริมนู้นด้วยของใครหนูริมนู้น
ค่ะ ขอบคุณแม่สุรัตน์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
รอสักครู่นะครับ
ขอบคุณ เวลากันสักนิดหนึ่งครับสำหรับช่วงนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ความรัก พระเอกนางเอกของเรานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
และขอบคุณเจ้าภาพลิเกในคืน
ขอบคุณครับ
โอ้ย
นี้อีกครั้งหนึ่งครับบ้านพยากรนะครับ
ขอบคุณแม่รอง
ท่าน
ขอบพระคุณครับ
ของน้องนะคะ
อาจารย์ พรสวรรค์นะครับ
สบายดีค่ะ
ที่เป็นเจ้าภาพลิเกในคืนวันนี้กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นะคะ
เวลากันสักนิดนึงครับขอบคุณ
ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณ ทางด้านเจ้าของรางวัลด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณแม่พรนะคะ
เวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อีกอย่างหนึ่งแพรวอยู่บ้านหลังนี้แพรวได้รับความเมตตาจากคุณลุงแล้วก็คุณป้าแพรวไม่อยากทำให้คุณลุงคุณป้าเขาจะต้องไปผิดหวังในตัวของแพรวนะคะ
แพรว แพรวฟังพี่นะ พี่เรียนจบ พี่มีตำแหน่งแม่ทัพ กลับมาเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อและก็คุณแม่ และถ้าหากว่าพี่อยากจะมีของขวัญให้ตัวพี่บ้าง คุณพ่อกับคุณแม่ท่านคงไม่ว่าอะไรหรอกแพรว
แต่ว่าเออคุณลุงคุณป้าเขาจะไม่รังเกียจแพรวจริงๆหรอคะ
แพรว ทำไมแพรวถึงด้อยค่าตัวเองแบบนั้นล่ะ
อืม
พี่จะถามแพรวว่าแพรวเนี่ยพร้อมที่จะเป็นของขวัญให้พี่หรือเปล่า
คุณเล็กพูดแบบนี้คุณเล็กรักแพรวจริงๆใช่ไหมคะ
แพรว
คุณเล็กไม่รังเกียจแพรวใช่ไหม
ถ้าพี่รังเกียจแพรว คืนนี้